พัดลมตัวนี้นะครับ มันอยากฝืดนะครับ มันคือมันอยากฝืด เวลาเราเสียบปลั๊กแล้วมันอืดมันนี่มันเห็นไหมมันหมุนมันไม่คล่องนะครับนี่ มันหมุนมันอยู่อย่างนี้นะครับนี่ เห็นไหมมัน เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ คือตอนนี้เรา เมื่อกี้นี่มันเสียงดังนะครับมันกระพือนะครับเพราะว่าเรา มันเสียงดังอยู่เพราะว่ามันฝืด แกนของมันนี่เราขันน็อตออกแล้วนะครับ มันตอนนี้น็อตยึดมัน คือน็อตยึดมันไม่แน่นนะครับมันก็เลยเสียงดังด้วย ที่จริงอ่ะ เราจะถอดออกมานะครับแต่เรายังไม่ได้ถ่าย เราก็เลยจะมา ดูข้างในนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เปิดตูดนะครับเปิดตูด ช่างมั่วของเรานะครับ เครื่องมือก็มั่วๆนะครับช่างมั่ว เดี๋ยวเอาไป เปิดตูดออกมานะครับก่อนจะเปิดตูดก็ ฉีดไม้ไว้ก่อนนะครับให้มันอยู่ล็อกของมันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเสียงดังนะครับหนึ่งคือเวลาเปิดแล้วเหมือนกับเขาบอกว่าเอา เครื่องสูบน้ำมาเปิดได้ไงดัง <laughs> แต๊ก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 นะครับแล้วเราจะ ทำเครื่องสูบน้ำเครื่องนี้ให้หายนะครับให้เสียงนิ่มหรือเปล่านะครับ ว่าเสียงมันจะกลับไปนิ่มไหม เราจะได้เปลี่ยนบูทไหมนะครับเพราะว่า เราจะเข้าไปดูก่อนนะครับตอนนี้ ว่าจะได้เปลี่ยนบูทกันหรือเปล่างานนี้ อันนี้เราก็ mark ไว้แล้ว ทีมงาน mark ของเรา ตัวนี้มันก็น่าจะประมาณพัดลมแอร์ได้นะครับตัวนี้ขนาด ขี้เกียจถอดนะครับ ขี้เกียจถอดฝาครอบออกเอานี่มาล็อกไว้ดีกว่านี่ จะออกได้ไหม ชุบชุบ ตัวนี้เป็นตัวออกอันนี้อะไรติดวะ โอ้โหมัน นี่อันนี้อะไรวะสลักแกนอะไรนี่ มีอะไรร่วงออกมานะตัวนี้ต้องเป็นสลักอะไรสักอย่างนะครับ น่าจะเป็น สลักตัวนี้นะครับหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูกัน ดูนะฝุ่นนะครับนี่ แล้วก็รูนะครับนี่รูระบายความร้อนนี่อุดตันนะครับเห็นไหม ถ้ารูระบายความร้อนนี่มีฝุ่นอยู่นะครับ เราต้อง ดึงออกนะครับหรือหาอะไรมาเอาออกให้ได้นะครับเพราะว่า ถ้ารูระบายความร้อนตรงนี้นะอุดตัน ทำให้พัดลมเราร้อนเร็วนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่ม โล่งแล้วเดี๋ยวจะเอาออกจากตรงนี้ได้ไหมนี่ เห็นนะ บูทนะครับ เราดูแกนบูทตรงนี้นะครับนี่เห็นนะ น่าจะได้เปลี่ยนบูทนะครับเพราะว่าน้ำมันแห้งสนิทนะครับเดี๋ยวเรา แต่ลองหยอดน้ำมันก่อนนะครับว่ามันจะได้นานขนาดไหน ตรงนี้มันติดฝุ่นได้ด้วย เดี๋ยวเราจะลองหยอดน้ำมันก่อนนะครับเดี๋ยว ตรงนี้ก็เอาผ้าเช็ดออกนะครับ รูระบายความร้อนอันนี้น่าจะเป็นพัดลม หลายปีแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้เขาให้มานะครับ ส่วนมากจะมีแต่เขาให้มาครับ ดูสลักตรงนี้นะครับนี่มันร่วงแล้วนะครับ เป็นที่ไม้ คือมันกรอบนะครับนะ ตรงนี้มันกรอบ มันออกมาร่วงออกมาสองรู เขายันไว้ให้มันแน่นนะครับ นี่ร่วงออกมาสองรูมันก็ร่วงออกมาหลายตัวอยู่นะครับ ข้างในนะครับข้างในนี่เห็นนะฝุ่นเยอะ ดูไม้ตรงนี้มันร่วงออกมานะครับ เห็นไหมนี่เห็นไหมสองตัวมันร่วงออกมา เดี๋ยวจะเอา ดันเข้าไปนะครับ ชอบ ตอนนี้ก็ไม่มีลูกปืนนะครับผมก็ใช้น้ำนะครับน้ำมันนะครับนี่ฉีดนะครับตรงนี้ ฉีดเข้ามาตรงนี้ให้มันจะแฉะนะครับผมก็มาลองมาเช็ดดูนะครับนี่ เพราะว่ามันอาจจะใช้ได้สักระยะหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ เรายังหาเอาบูทลูกปืนไม่ได้นะครับลูกใหญ่นะครับ ตัวนี้มันน่าจะหลายปีแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่มี น้ำมันหล่อลื่นนะครับ ไม่มีใครมาหยอดน้ำมันนะ แล้วก็ทุกท่านนะครับอย่าเอาจระบีไปทานะครับบางคนเอาจระบีไปทามัน ไม่ได้นะครับตรงนี้นี่ตรงนี้ผมก็จะใช้ ตัวนี้ ไม้นี่ก็ดัดแปลงขึ้นมานะครับ นี่ เอาน้ำมันเข้าไป ถูนะครับเป็นพวก สนิมที่ มันเกาะอยู่นะครับเป็นคราบนะครับนี่ก็หมุนหมุนอย่างนี้ นะครับ ก็ ไม้นี่ก็ทำขึ้นมาจากเศษผ้าเอาเศษผ้าพันพันแล้วก็ ไม้เสียบลูกชิ้นพันพันแล้วก็ เอาด้าย รัดรัดรัดไว้ตรงที่นี้นะครับแล้วก็ นี่แล้วก็เสียบดันเข้ามานะครับดันดันก็หมุนนะครับหมุน หมุน แล้วก็ทำฝั่งนี้ด้วยนะครับมันจะ ให้มันหน้ามัน คราบที่มันเป็นคราบ นี่ ตรงนี้มันยัดเข้าไม่ได้นะครับเราต้องเข้าทางนี้นะ แล้วก็เอาน้ำมันไปชโลมนะครับตรงนี้อีกนะครับ คือตอนนี้คือแบบว่า มันยังไม่มี บูทลูกปืนที่จะเอาตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับเราก็ ขัดอย่างนี้ไปก่อนนะครับ นี่ แท่งไม้เนี่ยเราไม่ต้องยัดก็ได้นะครับยัดก็ได้นะครับแต่ใครขยันนะครับ ตรงนี้เราก็เอาแกนมา นี่ มันจะร้อนเร็วด้วยนะเพราะว่าตอนนั้นรูมันตันนะครับ จะทาน้ำมันก็เป็นน้ำมัน ที่น้ำมันหยอดจักรเย็บผ้านะครับน้ำมันจักรน้ำมัน ใสๆนะครับแต่อันนี้ผมใช้น้ำมันเก่าที่ มีอยู่นะครับ ลองดูว่ามันจะได้นานขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบกลับเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะใส่แท่งไม้ก่อนแท่งไม้มันหลุดออกมา2ตัวนี่นะครับนี่ แท่งไม้ จะใส่ให้มันปกตินะครับ นี่นะครับผมประกอบนะครับประกอบก็ ไม่ยุ่งยากนะครับ นี่ แล้วก็ จับ หลังจากที่เราทำความสะอาด ไล่รูที่มันอุดตันแล้วเราก็ใส่ น็อตเข้าไปนะครับ ใส่ติดชุดนี้เข้าไปก่อนนี่ชุดนี้ มัน ชุดนี้มันก็ใส่กับตัวนี้ เราดูรอย mark ที่เรา mark ไว้นี่เห็นไหมรอย mark ตรงนี้ ให้มันตรงที่เรา mark ไว้ แล้วก็ใส่น็อตเข้ามานะปึ๊บเดี๋ยวจะไปลองนะครับลองเครื่องนะครับนี่ประกอบเสร็จแล้ว ลองเครื่องขึ้นมา เครื่องนี้มันแรงมากนะครับเพราะว่า เป็นพัดลมที่แรงมากนะครับตัวนี้ มันจะสั่นสักหน่อยนะครับเพราะว่ามันแรงนะครับตัวนี้ อันนี้เราก็ใส่ ข้างล่างก็ใส่ ฟองน้ำนะครับรองเท้าฟองน้ำตัดแล้วก็ มันมีน็อตของ ตัวที่ยางเก่าอยู่นะครับยางแบบนี้นะครับแต่ มันใส่กันไม่ได้นะมันแข็งนะ มันไม่นิ่มนะครับก็เลยเอาฟองน้ำมาตัดแล้วก็ขันตะปูเกลียวเข้ามา มันก็จะยึดอยู่นะครับถ้างั้นตัวนี้มันแรงมากมันจะถอยหลังนะครับ แต่ก่อนนี้เสียงมันจะดังตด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 อันนี้ก็ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเพราะว่าพัดลมตัวนี้มันเป็นพัดลมแรง นี่คือเบาแล้วนะครับขนาดเบาก็ยังแรงครับ นี่คือต่ำสุดนะครับ พัดลมตัวนี้มันแรงมากนะครับ นี่นะความหนาของกางเกงนะครับ นี่ขนาดเปิดเบอร์1นะครับ เดี๋ยวเปิดเบอร์ แรงมากนะครับ โอเคนะครับก็เสร็จ ก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเรายังหาบูทไม่ได้เราก็ทำแบบผมได้นะครับ